สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพนธ์พา FC นะครับผมมาที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะครับผม มาเจอร้านยำร้านดังในชลบุรีนะครับผม ที่ตลาดโต้รุ่งนะครับผม เป็นร้านนี้เลยนะครับผมกับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับผมเดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะพา FC ไปชมบรรยากาศ ด้านในร้านกันเลยนะครับ มาดูอันดับแรกมาดูเมนูก่อนนะครับเนี่ย เมนูยำสุดแซ่บนะครับเวลาราคาตามนี้เลยโอ้ยคิวยังทำไม่หยุดเหมือนเดิมนะครับเนี่ย คิวเยอะมากอื่นต้องสวัสดีแม่ค้าด้วยนะครับ สวัสดีพี่เบสด้วยนะครับ
สวัสดี
ขอรีวิว
ได้ค่ะ
หน้าร้านหน่อยครับ โอ้ทำกันไม่หยุด ทางร้านก็จะมีที่ให้นั่งรับประทานด้วยนะครับ จะซื้อกลับบ้านก็มีนะครับผม ไข่แมงดา แซลมอน เห็นแล้วน้ำลายสอเลยทุกคน
ของลูกค้าสองอย่างได้แล้วค่ะ
อันนี้สองอย่าง พาสั่งกลับบ้านนะครับ
120
ก็จะเฉีย
200 พอดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเออ
ลูกค้ามา แม่ค้า
ต่อยำหอยนางรมพริกเผา
ยัง ไม่ว่างเลยครับต้องไปเรื่อยๆครับพริกเผา
ขอพริกเผาหนึ่ง แม่ต่อพริกเผาให้หนูหน่อยเดี๋ยวพอแล้วแม่
แม่ค้าบอกเน้นทำไม่เน้นคุย
ใช่หนูอยู่คนเดียวหนูคุยไม่มีเวลาคุย
<laughs> ได้ครับผม เอาแบบนี้เลยครับผมตามสไตล์แม่ค้าครับ
อ่า
เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์เก็บบรรยากาศการทำยั่วๆให้ FC นะครับผม ไปตามมาอุดหนุนนะครับ กับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับผมตลาดหน้าศาลจังหวัดชลบุรี
อันนี้จะเป็นหอยนางรมพริกเผานะคะ
อ๋อยำหอยนางรมพริกเผา
ค่ะจะไม่แล้วแต่ลูกค้าสั่งค่ะที่ร้านอ่ะ
อ๋อครับ
จะพริกเผาก็ได้ไม่พริกเผาก็ได้ค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
80ค่ะ
80 บาทนะครับผม หอยสดๆ
จ้าลูกค้ารบกวนตักได้เลยนะคะ
เรียบร้อยเสียบได้เลยนะครับ มีเก้าอี้ให้นั่งรอแป๊บนึงครับ
ได้ครับ ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้พริกเผา
นี่หนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับ
น้องอุ่นครับ
อันนี้ลูกค้าสั่งมีโต๊ะให้นั่งรับประทานด้วยนะครับผม
จดได้เลยค่ะ
จดบิลได้เลยนะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะครับทุกคน จดบิลได้เลยนะครับจดบิลได้เลย
ถึงคิวแล้วค่ะ
ถึงคิวพอดีครับ
ลูกค้าจ๋าลูกค้าตักได้เลยนะคะ ได้เขียนมาทานนี่ให้หน่อยนะคะ
ได้ครับเขียนเหมือนกันครับผม เขียนมาทานนี่ครับผม
ได้ลูกแป๊บนึง น้องพอสเปิดปิดฝาให้พี่เจหน่อย
นี่ลูก
แป๊บนึงนะคะ
เข้าไปเชิญด้านในเลยนะครับ โอ้แมงดา
ตอนนี้ตัวเล็กมันไม่ค่อยมีหนูก็เลยต้องเอาแบบเนี้ย
เอาตัวใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไข่ใหญ่ๆ ครับ
ได้ค่ะพี่ระบุให้หนูแล้วใช่ไหมคะค่ะ
วงเล็บแล้วนะครับ
พี่พอปิดฝาที่แล้วก็ใส่ช้อน
ยำแมงไข่แมงดา
ใช่ครับของพี่เขา ร้อยหนึ่งมียำปลาหมึกไม่เผ็ดกับยำหอยนางรมไม่เผ็ด ค่ะลูกค้าตักได้เลยนะคะ
อันนี้เป็นยำอะไรครับเนี่ย
ยำปลาหมึกค่ะพี่
อันนี้ยำปลาหมึกนะครับเนี่ย
ค่ะ น้องพอครับอันนี้ แบงค์พี่มีแบงค์ย่อยไหมอ่ะหนูโดน4 ใบแล้วเนี่ย สแกนได้นะ
สแกนจ่ายได้นะครับ สแกนจ่ายได้
น้องพอพี่โดนไม่มา พี่รอแป๊บนึงได้ป่ะ น้องอุ่น น้องอุ่นเอา
มีไหมมีอยู่
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกค้ามีอยู่ เดี๋ยวลูกค้าสแกน
น้องพอสอันนี้ลวกเลยไม่ต้องนานนะลูกไม่เผ็ด กุ้งหอยนางรม พอเอาถ้วยมาลูก อ๋อขอบคุณค่ะ น้องพออันนี้กุ้งกับหอยนางรมนะลูก เอาถ้วยมาใบหนึ่งแล้วก็ตักหอมเจียวใส่ถุงนี้ให้พี่เดช
อันนี้สำหรับลูกค้าที่สั่งกลับบ้านนะก็จะใส่กล่องให้แบบนี้เลย
จดได้เลยนะคะ
จดได้เลยนะ หอยแครงมีไหม
มีค่ะ
มีหอยแครง
สองอย่าง160 บาทค่ะ น้องพัดตักมาม่าลงเลยลูกมียำมาม่ากับยำมะม่วงกุ้งสด น้องก็ใส่ตะกร้าก่อน
เสียบเลยครับ เสียบได้เลย
ลูกค้าปรับได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้เป็นยำกุ้งสุก
มะม่วงกุ้งค่ะ
กุ้งสุกใช่ไหมครับที่เนี่ยอ๋อมะม่วงกุ้งสุก
ใช่ค่ะ สดสด
สด
เอามะม่วงกุ้งสด อันนี้ใส่ถ้วยนะคะ
ลูกค้าทานนี่
อะไรครับ อันไหนลูกอันนั้นน่ะลวกเลยแต่ว่าน้องพรลวกนี้ก่อนแล้วไม้คนลูก ครับ โต๊ะไหน70ลูก เก็บมาเลย
นี่กลับบ้านนะครับ
น้องพอช้อนมาม่าขึ้นมาเลย
ฟ้าสั่งกลับบ้าน
เอาไว้ในตะกร้าเลยเดี๋ยวพี่เดชอันนี้เอง ทอนเลย
ร้านก็จะตั้งอยู่ตรงหน้าศาลพอดีเลยนะครับผมเห็น ตรงนี้เป็นศาลจังหวัดชลบุรีนะครับผม ตรงวงเวียนปาโลมานะครับผม
คุณพ่อถุงมาลูก เดี๋ยวใส่ค่ะเดี๋ยวทอนมาได้ค่ะ
ต้องเร็วต้องไว ความอร่อยต้องเป็นที่หนึ่งครับ
ไหลบัวกุ้งสุก
มาเลย
ไหลบัวกุ้งสุกน้ำปลาร้าไหมคะพี่น้ำปลาร้า
ไม่นะไม่ล้าไม่ล้า อ๋อ ร้านก็จะมีแบบมาปลาร้ากับไม่ล้าใช่ไหมครับนี
ใช่ค่ะอยู่ที่ลูก่ค้าทานค่ะ
ลูกค้า สั่งเลย
ลูกค้าอันนี้ลวกนะลูกอันนี้ยำมาม่าค่ะกับยำกุ้งมะม่วงกุ้งสดค่ะได้แล้วค่ะ
ลวกแบบ ได้เรียบร้อยนี่ลูกค้าสั่งกลับบ้าน
150ค่ะเอาถ้วยไหมคะน้องพอใส่ถ้วยไป2
150 เอาถ้วย
ใบแล้วก็ส่งช้อนให้พี่เขา2 ชุดลูก
สั่งกลับบ้านก็จะได้ถ้วยแบบนี้เลย
150 บาทค่ะ
นั่งทานนี้เราสามารถ
มาม่า 70นะคะมะม่วงกุ้ง80
<coughs> เอาไปนั่งดื่ม ริมทะเลได้ครับ
เอานั้น ก็ทอน50น้องพออันนี้ใส่จานจานดำเลยลูก ได้ครับ แล้วก็ต่อยำกุ้งสุกใส่มะม่วงข้าวโพด อะไรอ่ะหอมเผ็ดกลางเปรี้ยวนำ ใส่ในนี้เลยน้องพอเดี๋ยวพี่เบสคนให้แล้วก็อันนี้กุ้งสุกเหมือนกันค่ะ น้องอุ้มส่งให้พี่เบสดีดิโต๊ะ23 น้องคะ ซื้อก่อน อันนี้ใส่ถุงนะน้องพอส ที่ร้านหนูอ่ะจะ request ได้เลยนะคะถ้าจะใส่แบบไหนอ่ะ
อ๋อครับผมบอก
ค่ะ เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนเขาทานไม่เหมือนกันอ่ะ
ลูกค้า เขียนไว้เลย ใช่ใช่ครับไม่เหมือนกันจริง บางคนกินเปรี้ยวบางคนกินหวานอย่างเงี้ยนะครับนะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าไม่สั่งก็แม่ค้าก็จะ
น้องพอสใส่เลยลูก
ทำให้รสชาติสูตรดั้งเดิมของทางร้านครับสูตรแซ่บเวอร์ของทางร้านนะครับ ใส่ถุงกลับบ้าน
พอสมาถือไว้ก่อน อันนี้อย่างเนี้ยลูกค้าเขาระบุให้หนูอะค่ะ
อ๋อครับใช่
ข้าวโพด
ผัดอะ
ข้าวผัดปูเหรอคะ ผัดปู
ผัดปู
ลองถามร้านแม่
นี่ฝั่งนี้ครับ
อะไรครับลูก เออ อะไรไปวะ80ค่ะ80น้องเก็บเลย ยำกุ้งสุกใส่มะม่วงค่ะใส่ข้าวโพดอ่ะของน้องใช่ป่ะ พี่ใส่เป็นถุงไปแล้วเอาถ้วยไปตั้งห่างได้ไหมอ่ะ อ๋อ อ๋อน้องพอสตัดเลย น้องพอสเอาถ้วยเลยปิดฝาให้พี่ไปเลยเพราะว่ามัน
อันนี้ใส่ถ้วย ใส่ถ้วยแล้วปิดฝามีถ้วยให้ครับ มีฝาปิดให้เรียบร้อยพร้อมทานครับ คิวแน่นๆคิวรัวๆนะครับสูตรดั้งเดิมแซ่บเวอร์นะครับบอกเลย เรียบร้อยครับคิวนี้นะผม แม่ค้าทำโคตรไวครับแป๊บเดียวครับ รอไม่นานครับ
ยำหอยแครงไม่เป็นไร
เอา เดี๋ยวมาดูคิวนี้ก่อนครับผม กับยำหอยแครง
ของพี่เขา80ค่ะลูก
อ๋อ
น้องพอสอันนี้ใส่ถุงลูก หมดแล้ว
เรียบร้อย ถ้ายำหอยแครงนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
80ค่ะ
80 บาทเหมือนกันนะครับผม
ค่ะหนูขายอยู่ราคาเนี้ยค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่80 บาทนะครับถ้ายำแบบนี้ เรียบร้อยครับผมกับชิวนี้เอาครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะผมอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านเปิ้ล ยำแซ่บเว่อร์นะผมตลาดโต้รุ่งหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลมากินมาเที่ยวด้วยนะครับสวัสดีครับผม